กลับนมัสการหลวงพ่อนะเอ๊ะแต่จะถามว่าถ้าเราสวดก่อนนอนแค่คือสวดหลายบทแต่ว่าบทจักรพรรดิสวดแค่เที่ยวเดียวแล้วสวดในใจไม่ได้ออกเสียงอ่ะ มันได้ไหมคะมันถึงว่า ก็สวดมนต์แบบไม่ออกเสียงเพราะจริงๆสวดมนต์ต้องออกเสียงหรือเปล่าแต่นี้เราสวดก่อนนอนเราไม่ออกเสียง
ไม่ออกเสียง เราจะไปออกเสียงทำไมล่ะ
อ่าฮะ
เราก็เปิดบทสวด
ไม่
แบบฟังแบบคลาสสิกอ่ะเข้าใจไหม
เหมือน
คลาสสิกหรือ music อะไรพวกเนี้ย เวลาเราเคลิ้มไปเนี่ยเราไปไหน
อันนี้หนูสวดก่อนนอนแต่สวดในใจหลายๆบทแต่ว่าจักรพรรดิสวดบท
เราไปกับพระนะ หลวงปู่หลวง
สวดเที่ยวเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
หลวงปู่ท่านให้สวด จนหลับนะ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะคลื่นจิตนี้เราจะไปกับพระ
อืม
เราจะฝันไปกับพระ
อืม
ฝันไปเรียนธรรมะในความฝันด้วยนะฮะ
อืม
เพราะนั้นต่อไปต้องหาเทปมาเปิดแล้ว
อ๋อเทปจะเปิดเป็นแบบ
ฟัง จักรพรรดิ
อ๋อ
สวดค่อยๆพอดี เหมือนเราฟังเพลงแล้วนอนนั่นน่ะคล้ายๆกัน แต่คลื่นจิตเราจะไปกับคลื่นของพระนะ สนุกนะ
หนูเปิดแต่ว่าไม่ได้เป็นบทจักรพรรดิแต่ว่าเวลาสวด
ลองทำใหม่ ลองทำใหม่
แต่เวลาสวดนะคะสวดก่อนนอนจะเป็นมีบทจักรพรรดิด้วย แต่
ถูก
แต่ว่าสวดแค่รอบเดียวแต่เราไม่ออกเสียงแล้วก็ เหมือนในใจอยู่คนเดียว
สวดจนกว่าจะหลับ
ไปเรื่อย
ไม่ใช่สวดรอบเดียว
ๆอ๋อ
สวดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหลับ
เหมือนสวดครบทุกอย่างปุ๊บแล้วก็กราบแล้วก็นอนเนี้ยค่ะปกติ
โอ้โห ไม่ได้ต้องสวดให้หลับ จิตเราจะไปกับท่านไง
ขอขอถามหลวงพ่อว่าอยากให้หลวงพ่อแนะนำวิธีอธิษฐานจิตกับหลวงพ่อต้องอธิษฐานยังไงดีครับ
จะอธิษฐานเรื่องอะไรล่ะ มันอยู่ที่เรา อธิษฐาน จุดเริ่มต้นกับจุดจุดจบนะฮะ อธิษฐานเนี่ย เหมือนคนใดคนหนึ่งในเนี่ย ตั้งสัจจะอธิษฐาน ปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิ เป็นพุทธเจ้าในอนาคตการข้างหน้าองค์ใดองค์หนึ่ง นั่นคือการอธิษฐาน อธิษฐานมันมันต้องมีสัจจะ สัจจะของความจริงอธิษฐานความมั่น จริงจังและมั่นคงในสิ่งที่เราจะไปเนี่ย ยังไม่เกิด อย่างเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกหรืออะไรก็ตามหรือธุรกิจเรื่องงานอะไรก็ตาม ต้องตั้งสัจจะและอธิษฐาน กับรูปลักษณ์ของ จักรพรรดิรูปลักษณ์ของพระก็ได้ มันเป็นสื่อพลังงานรูปลักษณ์ท่าน ท่านไม่รูปไม่นามนะ ถ้าใครเรียนในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย มันสามารถจะโทรจิตกับพุทธรูปได้ด้วย กับพระ ที่เป็นรูปได้ด้วย เพราะมีรูปมีนามไง บารมีเราบุญเรามีเท่าไหร่ก็อยู่ในรูปเราแหละ รูปเราจะถ่ายไปกี่พันรูปอ่ะมันเป็นสื่อกรรมของเรานะในรูปเนาะ เข้าใจนะเออนั่นนะ แต่บุญเราอาจจะ น้อยกว่าโพธิสัตว์ <laughs> เพราะฉะนั้น เราควรจะอธิษฐานกับโพธิสัตว์เพราะท่านมีโลกธรรม โลกก็สมบูรณ์เลย แต่ธรรมยังไม่สมบูรณ์คือยังขาดอย่างเดียวคือยังไม่ได้เป็นพุทธะแค่นี้ คือหมายถึงโพธิสัตว์ที่เต็มนะฮะ ต้องเข้าใจเรื่องศาสนาพุทธนะ พุทธะเนี่ย <laughs> มาจากมนุษย์ ท่านอธิษฐาน เป็นพุทธเจ้า มนุษย์เราเนี่ย บางคนก็อธิษฐานกลางๆเป็นปัจเจกภูมิ บางคนก็อธิษฐานไม่เกิด อยู่แค่เนี้ย บางคนก็อธิษฐานตามช่วยเหลือโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งประมาณนั้นนะ ก็นี่คือการเวียนว่ายตายเกิดนะ อยากเป็นใหญ่ทุกภพทุกชาติไหมล่ะ เห็นรูปพระองค์ไหนก็ตาม เห็นท่านก็ จะเป็นรูปภาพหรือจะเป็นรูปหล่อก็ตาม หลวงปู่เป็นพระอรหันต์สาธุด้วยนะครับ หลวงปู่เป็นโพธิสัตว์อย่าลืมผมนะครับ ผมชื่ออะไรก็บอกไปท่านจะรู้ เจอท่านแน่นอนอนาคต ฝากชีวิตไว้กับท่าน เพราะในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยเวลากราบพระเนี่ย เวลานั่งคุกเข่าเราต้องถวายชีวิตแล้วนะ พุทธังชีวิตตัง เวลาเรากราบพระเราก็มองภาพพระ จะมองทำไม เราต้องการสื่อ ตาเราเนี่ย ไปที่ใจ เพราะดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจ เรา มองบ่อยๆ ถวายชีวิตบ่อยๆกราบบ่อยๆ หลายวันหลายเดือนหลายปีข้างหน้าเรามองเห็นภาพพระเนี่ย เราจะมีความรู้สึกไหม มี มันเป็นศาสตร์หมอดูที่แม่นที่สุดแต่เมื่อกี้ไปไหนแล้ว เห็นรูปเห็นนามไง เห็นรูปปั๊บสัมผัสนามธรรมคือความรู้สึก เพราะนั้นการสร้างผ้าเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะเรา ไม่ใช่ธรรมดาเลยฮะ ยาวไกลมากเลย อ้าวถาม
คำถามค่ะ ต่อจากพี่ศักดิ์ค่ะเรื่องของอธิษฐาน คือ ระหว่างแบบแบบเหมือนทางโลกนี่ค่ะ เช่นเราตั้งเป้าหลักล้าน เราก็ได้หลักล้าน เวลาเราไปเรียนมาเราตั้งเป้าหลักล้านหลักสิบล้านหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในทางโลกมันก็คือมีการตั้งเป้า แต่ถ้าในทางธรรมอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ตั้งเหมือนกัน
ทีเนี้ยตั้งมันมีสองคำสองช้อยค่ะ ระหว่างตั้งเป้าโสดาบันกับตั้งเป้านิพพานเลยอะค่ะ เรา บางรุ่นพี่ก็บอกว่าไปตั้งเป้านิพพานกำลังยังไม่ถึงเดี๋ยวเจ้ากรรมนายเวรก็ทวงชาตินี้แบบมาลุมทีเดียวหรอก
อย่าไปเชื่อเขา เราไม่รู้ว่า เรามีหรือเปล่า
ค่ะ
ตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรมันอยู่ไหน มันอยู่ข้างล่างมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ มันเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเนี่ยมันก็โหสิกรรมอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นมนุษย์ล่ะ มันอยู่ไหนถ้าเราเห็นคนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชอบหน้าไอ้คนนี้ อยู่ห่างมันหน่อยแสดงเจ้ากรรมนายเวรล่ะ พอไม่รู้จักกันเลยทำไมกูเกลียดมึงอ่ะอ่านั่นนะต้องห่างมัน
แล้วสรุปแล้วเราควรตั้งเป้าตาม passion เราหรือว่าตั้งเป้าตามกำลัง
ของ ของเราดิ
โอเคค่ะได้ค่ะ
ของเราดิ
ค่ะตั้งไปก่อนเนาะหลวงตาได้ไม่ได้ค่อยว่ากันนะคะ
ถูก ถูก
โอเคค่ะถ้างั้นค่ะ
น้องขึ้นไป นมัสการค่ะหลวงตาหนูอยู่หาดใหญ่ค่ะ มาทุกครั้งที่หลวงตามากรุงเทพมาคนเดียวแล้วก็นอนโรงแรมค่ะ
โอ้
หลวงตาจะเข้าฝันหนูบ่อยมากค่ะ
โอ้เข้าฝัน
แล้วหลวงตาจะบวชให้หนูแต่หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมในความฝันหนูถึงบอกหลวงตาได้ว่า เออหนูยังบวชไม่ได้ค่ะหนูยังมีสามีอยู่
ไม่บอกล่ะตอนนอนน่ะวันนี้ถ้าหลวงตาฝันอย่าอย่าลืมบอกเลขหนูด้วยนะคะ ไม่บอกก็ล่ะ
เมื่อเมื่อวันศุกร์ที่หนูจะมาหนูวันพฤหัสหนูก็บอกว่าหลวงหนูฟังหลวงตาเทศเสร็จหนูก็บอกว่ารักนะคะจุ๊บๆแล้วหนูก็บอกว่าคืนนี้คืนนี้เข้าฝันหนูนะคะแล้วหลวงตาก็มาเข้าฝันจริงๆค่ะ
ก็ถูกแล้ว
หนูขอถามหลวงตาว่าเออหลวงหนูเป็นคนที่ชอบสวดมนต์เวลาสวดกับคนหมู่มากแล้วหนูมีความสุขไม่มีใครไปฉันก็ไปสวดคนเดียวทีนี้หนูอยากถามหลวงตาว่าหนูนั่งสมาธิแล้วหนูนั่งไม่ได้ หนูจะทำยังไงให้หนูนั่งสมาธิได้คะ
สวดมนต์นี่คือนั่งสมาธิแหละ
อ๋อ
พอมันถึงจุดนะมันนั่งได้เป็นวันนู่น
ค่ะมันมีความสุขมากค่ะ
ถูก
หนูเคยนี่คือเรื่องจริงคือหนูอ่ะไม่อยู่ๆหนูตื่นมาตอนเช้าหนูปากเบี้ยวเป็นโรคเบลค่ะไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพคุณหมอบอกว่าผมไม่แน่ใจว่าหกเดือนหรือปีหรือสองปีนะกว่าคุณจะกลับมาเหมือนเดิม หนูก็เลยอธิษฐานตอนเข้า เอ็ม อาร์ ไอ บอกหลวงปู่ว่าตรงไหนที่หมอไม่เจอให้เจอให้หมดแล้วหนูแล้วหมอก็บอกว่ามันเป็นที่โพรงประสาทคู่ที่ห้าหลังจากนั้นหนูก็สวดจักรพรรดิแบบคือหนูไม่ทำงานหนูหยุดเจ็ดวันหนูหายค่ะ
ถูก
นี่คือเป็นสิ่งที่ทำให้หนูค่ะ
สวดมนต์ก็หายแค่ปากเบี้ยวนี่สวดมนต์ก็หายแล้ว
ค่ะ คือเป็นตั้งแต่นั้นมาก็คือทุกอย่างหนูซื้อบ้านก็เป็นบ้านหลวงปู่แมวก็แมวหลวงปู่
ดีมากเลย เป็นบ้านท่าน
ทุกอย่างในชีวิตรถคันใหม่ก็ให้หลวงปู่ค่ะ
ถูก ถูกต้องเลยฮะ
หนูเป็นแค่ผู้ดูแลทางโลก
ถูก
หนูตายทุกอย่างก็ยังกลับสู่ธรรมชาติ
ลุก ถูก
เงินที่มีในบัญชีก็คือหนูพร้อมที่จะทำบุญหนู
ถูก
มีแต่คนว่าทำไมเธอทำทุกวันหนูไถ่ชีวิตสัตว์สามสิบเก้า ห้าสิบเก้า
ดี
คือเวลาหนูเห็นเขาเขามีความทุกข์หนูทนไม่ได้
เออ
ใครจะว่ายังไงคือหนูก็มีความสุขที่แบบที่หนูได้ทำอะค่ะถึงหนูจะมีน้อยหนูก็ทำเท่าที่หนูมีหนูไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ดีมากเลย ได้ ทำตามกำลังที่มี ถูกแล้วแหละ
เวลาหนูไม่ได้เจอหลวงตาหนูจะใจแป้วเหมือนเวลาอยู่ไกลๆแต่แค่ได้เห็นหลวงตานั้นใจมันก็พองแล้วมันก็จะไม่กล้าไม่กล้าเข้ามาเจอหลวงตา
สาธุ อ้าวทำไมล่ะ
มันเขินเหมือนเวลาเราเจอดารานะคะ
เออ
เหมือนเหมือนกับตุ๊กกับอะไรหนูก็เป็นค่ะเพราะว่าเหมือนกับคนที่เราแบบเราเห็นปุ๊บเราแบบเราศรัทธาเรารักมากแต่เราก็
โอ้
ก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายรูปไม่กล้าเข้าไปคุย
โอ
แค่เห็น้ไกลๆก็สุขอะค่ะ
โอ้สาธุด้วย
ถ่ายแล้ววันนี้ได้ถ่ายแล้วค่ะ ค่ะ ก็ส่งส่งใจทุกวันค่ะว่าหลวงตาจะเห็นฉันไหมฉันอยู่ตรงนี้นะ หนูนั่งนั่งสวดมนต์ไกลๆหนูก็รักนะคะ
กราบกราบนมัสการหลวงตาและคณะทูตนะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ ตอนแรกก็ไม่กล้าจะออกมาถามคำถามเพราะว่า คือหนูว่า ดูหลวงตาทั้งวันแล้วก็หลับฟังใช่ค่ะ
ดูทั้งวัน
หนูไม่ได้ทำงาน
ตายแล้ว
แล้วก็ ไม่ได้คิดว่าวันนี้จะมาได้ด้วยค่ะ
โอ
ด้ว้ยด้วยแบบว่า คืออาจจะไม่แบบว่าที่บ้านไม่ได้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้วันนี้ก็ได้มาแต่ว่าตอนเช้าก็ตั้งจิตอธิษฐานกับหลวงปู่อะค่ะ ว่าขอให้หนูได้มา แต่ก่อนที่ จะมาค่ะ ก็คือฝัน ฝันเห็นหลวงตาบ่อยมากแล้วก็ หลวงตาจะบอกว่าไม่ต้องน้อยใจ
อ้าว อ้าวยิ่งกว่าคนเมื่อกี้นี้อีกเนี่ย ตา
คือหลวงตาจะบอกหนูว่า
ตาออก
มาให้กราบแล้วนะแล้ววันนี้หนูได้มาจริงๆหนูก็ไม่แน่ใจคือจริงๆก็ไม่ได้อยากจะร้องไห้ค่ะแต่ว่าอาจจะด้วยความปลื้มปิติแล้วก็ที่ที่มาถึงไมค์วันนี้ก็คือจะถามอะค่ะก็คือหนูไม่แน่ใจว่าหนูจะได้มีโอกาสมาถามต่อหน้าหลวงตาอีกไหม คือ คือก่อนหน้านี้ค่ะหนูสวดจักรพรรดิมาประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้วแล้วก็ ชีวิตก็เจอแต่เรื่องดีๆมาโดยตลอดแล้วก็ ตอนเช้าก็จะไปสวดมนต์ตามสถานที่ วัดสระเกศหรือไม่จะไปวัดโบสถ์ปทุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งก็จะวนเวียนก็คือ ไม่ไปก่อนหน้าหลวงตาก็จะไปหลังหลวงตาค่ะหรือไม่ก็ปีใหม่หรือเทศกาลสำคัญนะคะแต่หนูว่าไม่ไม่สามารถจะติดตาม มากราบหลวงตาได้แบบวันนี้ ทีนี้ ช่วงที่หนูสวดมนต์นะคะชีวิตมันเจอแต่เรื่องดีๆอยู่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์ หนูก็เลย ไปนั่งสวดมนต์แต่ไปคนเดียวแต่เขาทราบค่ะว่า เวลาไปตามสถานวัดเก่าแก่หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เราไม่ควรจะไปคนเดียวแต่ด้วยใจอะค่ะ อยากจะใช้กายนี้ให้เป็นประโยชน์ก็เลยไปนั่งสวดมนต์แล้วก็แผ่แผ่บุญอธิษฐานนะคะ แต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันดีมากๆแต่ว่าหนูป่วยคือหลังจากที่ไปแผ่บุญติดๆกันหลายๆวัดอะค่ะ หนูก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วตอนนี้หนูก็ยังมีอาการเจ็บแขนมาหลายทั้งๆที่หนูก็เป็นคนออกกำลังกายดูแลสุขภาพอะค่ะก็เลยอยากจะกราบ ขอเมตตาจากหลวงตาแนะนำอะค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เจ็บ เจ็บป่วยทางกายนิดหน่อยอะค่ะมันเกิดจากเพราะอะไรคะ
มัน มันเป็น มันเป็นเศษของกรรม
กรรมของหนูเองใช่ไหมคะ
ในสิ่งที่เราทำตรงนั้นแหละ
อ๋อ ค่ะแต่หนูก็ฝันค่ะหนูก็เลยอธิษฐานขอหลวงปู่บอกว่า อยู่ดีมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่แน่ใจว่าหนูต้องควรทำยังไง เสร็จแล้วหนูก็ฝัน ฝันเห็นคนที่หนูเคยทำร้ายน่าจะเป็นในอดีตนะคะ ก็มาให้เราเห็นเห็นภาพที่เราเคยทำ ก็เลยทราบว่าอ๋อเราเคยทำร้ายแขนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยเจ็บหัวไหล่
ถูก เราไปพอดี
ใช่ค่ะ แล้วต่อจากนี้
แต่สักพักมันก็หายอย่าไปอีก
หนูก็ไม่กล้าไปค่ะหนูก็เลยไม่ค่อยแน่ใจคือถามญาติธรรมหลายๆท่านหนูไม่แน่ใจว่าสิ่งที่หนูคิดเนี่ย คือสิ่งใดคือถูกต้องจากการที่เราใช้กาย รูปนามของเราอะค่ะไปแผ่เมตตาเราทราบว่าเราไม่ได้มี บุญบารมีอะไรมากมายแต่จิตเราก็อยากจะไปทำอะค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเราควรจะไปอีกไหมหรือว่าเราควรจะอยู่ที่บ้านสวดมนต์ปกติ
ไป ไปได้ แต่ต้องพาพวกไปเยอะๆหน่อย
ค่ะหนูก็น้อมแต่ว่าหนูอาจจะเผลอพลั้งพูดไม่ครบถ้วนหรือเปล่าอะค่ะ
สาธุ
ค่ะสาธุนะคะขอบคุณมากค่ะ